39 ศพ และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ 69 คนคือตัวเลขความเสียหายที่ได้รับรายงานมาจากการโจมตี วันขึ้นปีใหม่ที่อิสตันบูลในไนท์คลับที่เป็น Exclusive แหละครับมีทั้งศิลปินมีทั้งผู้ที่มีฐานะพอสมควรในคลับที่ชื่อว่าไรน่านะครับและล่าสุดสำนักข่าว BBC ของสหราชอาณาจักรเผยแพร่ภาพที่สะเทือนใจเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่คนร้ายก่อเหตุสะพรึงโลกครั้งนี้คนร้ายไม่ทราบตัวตนเดินทางมาที่ไนท์คลับไรน่าด้วยรถแท็กซี่สีเหลืองผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนร้ายรายนี้ตะโกนอะไรบางอย่างโดยใช้ภาษาอาหรับจากนั้นโจมตีด้วยการเปิดฉากกราดยิงผู้ที่เสียชีวิตก่อนคนแรกคือตำรวจที่ยืนอยู่ด้านนอกประจำการด้านนอกไนท์คลับจากนั้นบุกเข้าไปแล้วกราดยิงครับคุณผู้ชมแล้วภายในเมื่อเข้ามาถึงในตัวไนท์คลับไรน่าผู้ก่อเหตุถอดโค้ทออกแล้ววิ่งกราดยิงในจุดที่มีคนหนาแน่นกันถึง600คนด้วยกันผู้ที่เอาชีวิตรอดหนีตายกันมาได้ค่อยข้อมูลว่าคนร้ายใช้ปืนซึ่งสืบทราบจากตัวรูปนี้นะครับน่าจะเป็นปืนอาก้า 47 สาดกระสุนไปทั่วคนที่หนีตายบางคนก็ต้องกระโจนลงแม่น้ำที่ไหลผ่านช่องแคบบอสฟอรัสซ่อนตัวเอาไว้อย่างหวาดกลัวจนกว่าตำรวจจะมาถึงค่อยกล้าแสดงตัวออกมานะครับนี่ยังเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญระดับโลกที่สื่อต่างประเทศและทั่วโลกยังคงติดตามครับ